วจนะถะที่1นะครับ และเวลาเกิดขึ้นใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะเรียนในฌานเราเรียนไปแล้วนะในฌานในวิถีจิต นะครับฌานที่เกิดขึ้นครั้งแรกเรียกว่าอาทิกัมมิกฌานนะครับ ก็คือหมายความว่าพอเกิดอธิกัมมิกฌานขึ้น1ขณะแล้วนะครับก็คือบุคคลนั้นรู้แล้วว่าตัวเองเป็นชาลาภีบุคคลออกมาแล้วนะครับและใน 1-3 วันก็ต้องพยายามเจริญกุศล ก็คือปฐมฌาน ก่อน 1-3 ขณะอย่าเพิ่งเข้านะครับใน 1-3 วันเข้าในลักษณะของตัวอธิกัมมิกฌานไปก่อนอันนี้ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งตอนที่แสดงเรื่องของตัวการภาวนาเพื่อให้เข้าอัปปนาและก็ฌานที่สูงขึ้น มาดูในยะที่2นะครับในยะที่2บอกว่าสงบตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวคือจิตตั้งสเมตีติสมโถเรามาดูนิดหนึ่งทำใดนะครับทำให้จิตที่ไม่สงบ นะครับเนื่องมาจากการได้รับอารมณ์หลายๆอย่างสงบลงมาตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวฉะนั้นธรรมชาตินั้นชื่อว่าสมถะถ้าเรามองแบบนี้เราจะไม่เข้าใจ พอเรามาดูองค์ธรรมปุ๊บนะครับองค์ธรรมเป็นเรื่องสำคัญเนาะ บางครั้งเวลาที่เราศึกษาในพระสูตร บางทีเราอาจจะตีความได้กว้างมากเลย แต่พอเราจับองค์ธรรมหรือท่านใส่องค์ธรรมให้เราจึงรู้เลยว่าความหมายของท่านท่านหมายถึงอะไร ถ้าในวจนะถานี้เราดูองค์ธรรมบอกว่าเอกคตาที่ใน มกิ8นะครับและ รูปปฐมฌานกิริยา1แสดงว่าเป็นใคร บุคคลได้คนเดียวเลยว่าพระอรหันต์ที่ทำฌานจนได้ปฐมฌานนะครับก็คือตรงนี้เป็นเบื้องต้นของบริกรรมอุปจาระและตรงนี้เป็นอัปปนาดังนั้นจะเห็นว่าองค์ธรรมคล้ายคลึงกัน ก็คือนี่เป็นมกุ8นี่เป็นมกิ8แสดงว่าบริกรรมกับ อุปจาระเหมือนกันเพราะเข้าอัปปนาอันนี้เป็นรูปปฐมฌานกุ อันนี้เป็นรูปปฐมฌานกินะครับจึงเป็นของพระอรหันต์ แล้วก็มุ่งหมายพระอรหันต์ที่ต้องการให้จิตสงบอย่างเดียวไม่ได้มุ่งหมายในการประหารกิเลสเราจึงเห็นว่าเวลาที่ท่านรับอารมณ์หลายๆอารมณ์นะครับ คำว่าเหนื่อยในที่นี้เนี่ยเป็นเรื่องของเขาเรียกว่า แม้ว่าไม่มีกิเลสที่เรียกว่าอุทธัจจะแล้วนะครับแต่การรับอารมณ์หลายๆอย่างเนี่ยจะทำให้ท่านจึงรู้สึกเหมือนกับว่าจิตไม่ตั้งมั่น แต่ไม่ได้ว่าแปลว่ามีกิเลสผม คือจริงๆแล้วเนี่ย จิตท่านกับจิตเราเนี่ยจริงๆ การรับอารมณ์ไม่ได้ต่างกันนะคือถ้าเรารับอารมณ์หลายๆอย่างเหมือนท่านจิตเราก็ ซัดสายอ่อนกำลังลงเหมือนกันแต่ของเรามันมี อนุสัย มันมีกิเลสที่อยู่ในกระแสจิต พอเห็นจิตของเราเป็นแบบนี้ปุ๊บเขาขึ้นมา ก็เป็นอุทธัจจะสัมปยุตตจิตขึ้นมาก็คือพูดง่ายๆว่า พอมีเขาเรียกว่ามีพืชเชื้อที่จะทำให้ขึ้นมาได้เขาจะขึ้นมาแต่พระอรหันต์เนี่ยก็รับอารมณ์เหมือนเราเหนื่อยเหมือนกันแต่ไม่มีกิเลส ท่านก็เลยมีความรู้สึกว่าทำยังไงจะเพิ่มกำลังจิต พวกเราทำไงดีจะเพิ่มกำลังจิตตอนนี้หนังตาหนักแล้วนะ เราก็อยู่ใน อารมณ์เดียวคือภวังค์อะไรเนี่ยไม่ได้นะ ให้รู้สึกว่าแช่มชื่นก่อนนะแช่มชื่นก่อนอย่างน้อยก็ยิ้มเป็นกำลังใจสักนิดนึงนะ เรามาดูนิดนึง ในวจนะถานี้บอกว่าใช้วิถีจิตเดียวกับวจนะถาที่1จึงไม่ต้องแสดงและ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนแค่มอกุเป็นมอกิ ส่วนปฐมฌานตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นปฐมฌานกิริยาทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะนี่ก็ผ่านไป ข้อสังเกตนะครับวจนะถาที่1และที่2จะได้3ภาวนา3นิมิตคำว่า3ภาวนาก็คือ1ภาวนา2นิมิตนะครับและ1นิมิต2ภาวนาจึงได้3ภาวนา3นิมิตนั่นแหละนะครับอันนี้เรามาดูว่า ดูวันนี้ก็ได้ นะครับในเบื้องต้นเรามาดูตรงวิถีจิตก็ได้ว่า บริกรรมภาวนาภาวนานี่พูดถึงตัวจิต ตัวเอกคตาที่ภาวนาขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนนิมิตเป็นเรื่องของอารมณ์ของวิถีจิต นะครับจึงทำให้ภาวนาคือตัวชาวนะ ส่วนนิมิตคือตัวอารมณ์ของชาวนะเราจะเห็นว่ามีอารมณ์และผู้รู้อารมณ์อารมณ์คือนิมิตผู้รู้อารมณ์คือภาวนาคราวนี้เราก็ชัดเจนมากขึ้น นั้นบริกรรมภาวนาจึงได้2นิมิต นะครับพอถึงอุปจารภาวนาได้นิมิตใหม่คือปฏิภาคนิมิตดังนั้นปฏิภาคนิมิตสามารถวิ่งไปถึงอัปปนาจึงทำให้ปฏิภาคนิมิตจึงได้2ภาวนานะครับอันนี้ก็ เป็น มาดูวจนะถะที่3นะครับ เรา พวกเราก็อยากจะถามจังเลยให้อาจารย์พูดช้าๆหน่อย แต่ไม่รู้จะถามอะไรใช่ไหม ถามได้นะไม่เป็นไรไม่เข้าใจค่ะอาจารย์นะนี่นะลองดูว่านัยยะที่3นะครับสงบจากองค์ฌานชนิดหยาบ เพื่อให้ได้ฌานสูงขึ้นมาดูนัยยะที่3สำคัญนะนัยยะที่3แล้วเราจะขยายกันตรงนี้แหละ วิตกาธิโอราลิกะธัมเมสเมตีติสมโถ ธรรมใดที่ทำให้องค์ฌานชนิดหยาบมีวิตกเป็นต้นสงบลงคือไม่ให้เกิดขึ้นอีกฉะนั้นธรรมชาตินั้นชื่อว่าสมถะ ดังนั้นคือพูดง่ายๆว่าในการที่เราจะเข้าอัปปนา เราจะต้องรู้จักองค์ฌานทั้ง5เป็นอย่างดี เป็นอย่างดีด้วยหมายความว่าในปฐมฌานพระพุทธพจน์ท่านบอกไว้ว่า สงัดจากกามสงัดจาก อกุศลธรรมมี วิตกวิจารปีติสุขเกิดแต่วิเวกอยู่ คำว่าเกิดแต่วิเวกอยู่หมายความว่าการเข้าสู่ตัวเอกคตาที่เรียกว่าวิเวกะนั่นแหละเพียงแต่ว่าให้รู้ว่าวิเวกในที่นี้ก็คือมีเสียงเป็นเสี้ยนหนาม หมายความว่าเกิดแต่วิเวกก็คือจะต้องวิเวกเรื่องของตัว เขาเรียกว่าความสัปปายะเรื่องของเสียงอันนั้นเสียงเป็นเสี้ยนหนามของปฐมฌานเนาะ แต่ถ้าเผื่อว่าเรายังไม่ถึงปฐมฌานเรารู้สึกว่า จะไปหาที่ปลอดเสียงเลยอะไรแบบนี้อาจารย์ หนูนั่งไม่สงบเลยเพราะว่าเดี๋ยวคนนู้นเข้ามาคนนี้เข้ามาก็ ดังนั้นเราอย่าเพิ่งเอาตรงนี้มาหมายความว่าเราฝึกของเราไปก่อนในเรื่องของ บริกรรมภาวนาเพื่อให้เข้าสู่อุปจาระหลังจากนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะจัดให้ นะเอาแบบ VIP เลยแบบเงียบสุดๆอะไรแบบนี้นะ ดังนั้นเอาตรงนี้ก่อนดังนั้นท่านบอกว่าเป็นการทำให้องค์ฌานชนิดหยาบมีวิตกเป็นต้นดังนั้นหมายความว่า เวลาที่ ท่านแตะไปที่นิมิตไม่ว่าจะเป็นกสิณหรืออานาปานสติ พอแตะไปที่นิมิต แล้วแต่ว่าเป็นถ้าเป็นปฏิภาคนิมิต ก็คือจะต้องมีวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาหมายความว่า ลักษณะของสมาธินิมิตก็คือจิตเอา นิมิตนั้นเป็นอารมณ์ แต่มีเครื่องหมายบ่งบอกขึ้นมาอีกอันหนึ่งว่าสมถนิมิตก็คือวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาเกิดเป็นความรู้สึกที่เกิดพร้อมกับจิต ดังนั้นจึงทำให้จิตมีอารมณ์ก็คือสมาธินิมิต และตัวจิตเนี่ย เขามี ลักษณะขององค์ประกอบในตัวจิตของเขาว่ามีองค์ประกอบตัวนี้อยู่ดังนั้นจึงทำให้มีขบวนการเห็นอยู่ ดังนั้นจึงทำให้เมื่อไหร่ที่ เขา ออกจากฌานมาแล้วนะครับเขาก็จะเพ่งในเรื่องขององค์ฌาน เขาเรียกว่าเป็นเรื่องของปัจเจเวกขณะวสีก็คือพิจารณาองค์ฌานทั้ง5ก็คือเป็นการเห็นจิต